มันสีแรกเลยทุกคน ทุกคน แกงสติกาเซ็ตไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ทุกคน น่ากินมากคือแบบตอนนี้คืออยากกินข้าวแห้งเดี๋ยว มื้อเช้า เย็นน้ำมันออกนะเพราะว่ามันจะออกส้มๆแล้วก็เอาเนาะ โอ้โหแดดมากเลยทุกคน ทุกคน ถือว่าหลายเติบได้นี่ได้นี่เห็นบ่นี่แม่นเบิดเบิดนี่คือมันนี่ ว้าวว้าวว้าวเก็บเอาแล้วแหละ สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสสีอีกแล้วในช่องสสีไซบัวทอง สบายดีตอนใกล้สิเที่ยงแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณสิบโมงป่ายเนาะสียังบ่ได้ไปหานทุกคนสีว่าสิมาแกงหน่อนี่ให้อีแม่ก่อนทุกคนทุกคนมาเบิ่งกันว่าสีจะแกงหน่อหยังนี่ทุกคน นี่หน่อยว่าแม่เขาเอิ้น หน่อแขม หน่อแขมทุกคนไผ่เคยกินบ่ หน่อแขมมันจะคล้ายๆคือกับหน่อเหลา หน่อเรานี่ทุกคนหน่อแขม สิกะบ่ฮู้ว่ามันแตกต่างกันอะไรแต่ว่าเขาว่าว่ามันสิมันสิออกส้มกว่าหน่อเหลาประมาณนี้แหละทุกคนป้อทุกคนสิวซะสิใหญ่แท้ทุกคน <laughs> ขอโทษขออภัยในสิวนะทุกคนใหญ่คักเลย นี่ทุกคนมันสิเป็นหน่อแบบนี้เนาะนี่ อันนี้คือ ยังบ่ได้ปอกแต่ทุกคนนี่นะยังบ่ได้ปอกเนาะเดี๋ยวสิก็สิมาปอกแล้วก็แกงทุกคนแกงเท่ามันนี่แหละทุกคนบ่ได้ใส่หยังเนาะสิสิใส่อันเกลือแป้งนัวแล้วก็อ่า อ่าไม่อย่างว่าทุกคนลืมเลยข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อแล้วก็ตำมะเผ็ดคือเก่าทุกคนแล้วก็แกงเนาะ บ่ได้มีป่าบ่ได้มีหยังทุกคนนะแกงแต่หน่อนี่ร้อนๆแล้วก็ใส่อันผักอีตู่ทุกคน แซ่บว่ามาเลยคิดยากเลย มาทุกคนมาปอกน้ำกันบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเพิ่นสิเอิ้นอันหน่อหยังทุกคนเนี่ย มันคล้ายๆคือกับหน่อเหล้านะหน่อหน่อเขียมเลยเนาะ มาสิสิปอกแล้ว อันนี้ก็คือกระด้งพัดทุกคน กระด้งพัดเอาไว้พัดข้าวอะไรสีก็เอามาใส่นี่เนาะ มาทุกคนมาปอกน้ำกัน มาเป็นโอ้ยปอกมาได้แหละมันปอทุกคนดำจ้ะอันนี้นี่ มันอยู่มันอยู่บนอะไรนะทุกคนเลยบนยังวะ นี่สีลืมเลย ปอกเลยทุกคนเขาว่าฮะคล้ายๆกับหน่อไม้กระเสนเขาว่านะมื้อเช้านี่ที่ว่าอ่ะหน่อหยังนี่วะเนาะหน่อเข็มว่ะหน่อเข็ม เข็มหรือเข็มวะหน่อเข็ม เขาว่าคือกับอัน หน่อไม้กระเสนนี่แหละวะยอดมาฮะแซ่บเลยแซ่บแซ่บกว่าหน่อเหล้าอีกเขาว่า มาเบิ่งกันทุกคนมาพิสูจน์กันว่ามันสิแซ่บอีหลีหรือบ่ อืมเออมันก็คล้ายๆคือกันเนาะกับหน่อเหล้า ไปหาอยู่ดงพุ่นเด้อทุกคนนี่นะ แต่อยู่บ้านสีบ่มีแล้วบ่มีแล้วทุกคนอยู่บ้านสีมื้อนี้ก็ถือว่าเย็นๆได้ทุกคนเลยแต่ว่าบ่ได้หนาวพิลึกเนาะ อากาศเย็นๆ ปอกแล้วทุกคนปอกคือกับหน่อไม้กระแสเลย นี่ยอดมันสิเป็น นี่ทุกคน เวลาปอกแล้วนี่ น่ากินจัง ขนาดมันยังบ่ได้สุกนะ โอ้ยาวเลย บ่ทุกคนท้องสสีฮ้องมื้อเช้านี้ยังบ่ได้กินข้าวเลย โอ้แข็งแข็งแข็ง หน้าขาวทุกคนเป็นน้ำกองเด้อ <laughs> กองสสี อากาศแบบ อากาศแบบกำลังเย็น
สายกระโชกมา
ฮะ ไอ้สาย ไอ้สายว่าภาษา จะไปโทรหาเราบ่
โอ้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ามาแล้วก็ยากเลยทุกคนเลยแม่มีที่พี่ได้อีกแม่อยากบอกนะ เอามาให้เรา อันนี้ใหญ่ๆนี่คือสิเป็นนอนเรานะทุกคน กินข้าวเดี๋ยวทุกคนท้องฮ้องแล้วท้องสดสีฮ้องแล้ว โอ้ย ท้องฮ้อง มาเด้อทุกคนมาปอกน้ำกันเด้อมาปอกน้ำสีเด้อ ปอไก่กระสองสามตัวนะปอทุกคนแกงใส่ไก่คือสิแซ่บเนาะ ไก่บ่ได้บ่ได้เลี้ยงทุกคนเอ้ยเลี้ยงมันตาย บ่มีอันทำให้มันเพราะว่าทำมันแพงทุกคน โลนึงจะเท่าไหร่แหละ ทำไก่ใช่ไหม ยังสามตัวเนี่ยวะเนาะ
อยู่ที่หาคนเป็น
อันโอเค มันมันคนละมันคนละนังเหงากันบ่แม่ หรือว่า
แขนเขาเฮ็ดไม่พอกว่า
อ๋อ ฮะโนเล่าบ่แม่นติ เขาคิดว่าโนเล่ามาตลอดนะ
หนอง หนองนี่แหละเขาเฮ็ดไม่พอย
เออทุกคน โนมันเขาเฮ็ดไม้ฟอยค่ะทุกคนเวลามันโป่งออกมามันสิเป็นแบบอันคือมันหยังวะ คือฟอยนี่นะอันนั้นมันหักแล้วเขาเอาไปเฮ็ดหั้นนะ
มันก็คือดอกว่าคือดอกเหล้านี่แหละ
เออจังพอสีคิดมาตลอดนะทุกคนสีคิดว่าโนเล่าหาได้เป็นว่าอันเขาใส่เฮ็ดฟอยค่ะ โนเล่ากันเฮ็ดได้เหรอแม่ บ่ได้
มัน
เอาเป็นหยัง
มันจะเป็นดอก
อ่านี่ทุกคนค่ะแต่นี่ อันนี้นอเข็มได้นี่ได้
อันนี้แหละมันแก่แล้วมันก็เป็นแบบนี้เลย
นี่ทุกคนอ้าวเสร็จบัดนี่มีแม่ฟอยเท่านี้ นี่มันแก่แล้วมันก็เป็นแบบนี้ทุกคนเอามาเฮ็ดฟอยนี่ เออเนาะสสีละคิดมาตลอดว่าว่า หน่อเหล้าอะไรทุกคนคิดในใจอะนะแบบผู้ดีเหลียวไปนะแบบสีก็เคยเห็นได้เห็นเห็นอันต้นหน่อเหล้าค่ะมันแบบมันเป็นแบบอันดอกออกมาคือเดียวนี่แหละนี่ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือ ฟอยเนี่ยทุกคนนี่
ดอกของมันอะไรมาเฮ็ดอันนี้เลย
ดอกมัน เอามาเฮ็ดอันนี้เอามาเฮ็ดฟอยเนี่ยทุกคนนี่ เออยอดมันก็กินได้เนาะ เออคักคักคักเลย ฟอยได้ทุกคนเอ้ย ฟอยอยู่เพื่อนสสีเด่น ซื้อเอาแต่คือได้แล้วเป็นสหาแล้วบ่
อืม
ตอนสมัยสสีซื้อปีกานี่สาวพันกระดุนเติมได้กุ้มแต่ไอ้กินได้หรอแม่มันเป็นแบบ
เป็น
เออทุกคนแล้วตอนนี้สีก็ได้ปอกไปที่หมอแล้วทุกคนมันก็จะคือคล้ายกับหน่อไม้เกษตรเนาะมาลองเบิ่งทุกคนว่ามันสิแซ่บหรือบ่เดี๋ยวสีจะไปเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องอีกทุกคนมันคือมือแท้เนาะ เดี๋ยวสีจะไปเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องมาเติมเนาะเพราะว่ามันก็ บ่ได้หลายทุกคน นี่ มาทุกคนมาต้มกันเลย ทุกคนป้าเฮาไปเอาอ่าหน่อไม้เลี้ยงน้องกันเลย อีแม่ว่าอันเพิ่นเห็นนั่นหน่อหนึ่งเด้อทุกคนเลยแต่บ่ฮู้ว่าสิหน่อใหญ่หรือหน่อน้อยเนาะเพิ่นว่ากะพอนะอยู่เดี๋ยวทุกคนวิธีที่สีตากเครื่องก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> ป้าทุกคน ตอนนี้ก็คือแดดออกแล้วเนาะแดดออกแต่ว่าแบบมันมีลมบ่อยๆทุกคนแต่ว่าอากาศก็บ่ได้ร้อนได้ แบบผู้ดี นี่ทุกคนอันนี้สิเป็นภูเนาะ ทุกคนตอนนี้สิก็อยู่หน่อไม้แล้วอันนี้ก็คือหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะทุกคนอีแม่ปลูกประมาณสองปีได้ประมาณนั้นเลยทุกคนเลยไปทุกคนมาเอากันเลยเห็นหน่อเดียวนึง ปอทุกคน โอ้ใหญ่เติบได้ ทุกคน ทุกคนสีได้หน่อหนึ่ง เดี๋ยวสีจะปอกอยู่ในหนองนี้เลยเนาะ ทุกคน บนปอกหน่อไม้สสีสสีสีปอกหน่อไม้เลยเนาะ ปอกออกไป เพราะว่าตอนนี้ค่ะเฮากระต้มหน่อหน่อเข็มหน่อเข็มอยู่ หน่อเข็มหรือหน่อเข็ม <laughs> สิกะบ่จักซื้อมันไปไหนทุกอ้าวทุกคนแดดแท้ใดแดดคักแท้ แกะออกเลยทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะทุกคนนี่เกาะนี้เลย ประมาณสองปีนี่แหละอีแม่ปลูกค่ะ ปอกเลยทุกคน หน่อเดี๋ยวนะทุกคนเอ้ยแกงหน่อไม้ยามนี่เซฟเดี๋ยวทุกคนเพราะว่ามันบ่แม่นยามมันเด้บรรยากาศป่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็มาจักเนาะจักแล้วก็เอาไปต้มใส่หม้อเลยหน่อเดี๋ยวนี้ทุกคนเลยจากนั้นสิก็เอามาจักเนาะทุกคนจักแล้วก็เอาไปต้มเราก็จักเลยโอ้ทุกคนตอนนี้คือแดดส่องจักหน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงน้องทุกคนหน่อไม้เลี้ยงน้องปลูกง่ายนะทุกคนเนาะปลูกง่ายแล้วก็เวลาที่ว่าอันเฮารดน้ำตลอดก็สิกินได้ตลอดปีอันนี้คืออีแม่หากรดนี่ได้ทุกคนเลยเพราะว่ามันอยู่อันไก่ท้อเนี่ยเนาะก็เลยแบบโดนๆจะรดมันเทื่อนึงมันก็เลยแบบพอได้กินไปเนี่ยทุกคนดามมันดามยอดเนี่ยดามยอดดามโนนี่ทุกคนเอาไปใส่หม้อกันเลยจากนั้นเราก็สิไปหาใบยะนางนะทุกคนเอามาตำใส่ตำกับข้าวเบื่อทุกคนวิธีแกงก็คือกับแกงหน่อไม้เลยนะทุกคนเนาะเพราะว่าสิก็ใส่หน่อไม้นำไม้ให้แม่ก่อนแกงหน่อเข็ม <laughs> นี่สิก็ได้ต้มแล้วทุกคนว้าวเอาหน่อไม้ใส่เลยทุกคนนี่หน่อไม้ใส่เลยจากนั้นสิก็สิเอาแป้งนัวมาใส่ทุกคนให้ให้มันอันนั้นเนาะให้มันจืดไวเดี๋ยวเราไปหายานางกันเลยทุกคนยานางกะเอามาตำใส่กับข้าวเบื่อทุกคนเองเวลาแบบแกงหน่อไม้หรือว่าแกงอย่างที่ว่าบ่ใส่ยานางก็คือบ่แซ่บทุกคนไป <laughs> ป้อทุกคนตอนนี้ก็คือแดดแห้งขนาดเลยโอ้โหแดดมากเลยทุกคนบรรยากาศตอนสวนทุกคนตอนนี้ก็คือใกล้สิเที่ยงแล้วนะต้นมะม่วงทุกคนสิสิออกไปหาทางนอกเนาะตะกี้คือว่าเห็นเครือมันอยู่นะสิก็เลยสิไปหาทุกคนบรรยากาศว้ายอันนี้ก็คือทางไปนะทุกคนก็สิมีได้ทุกคนแถวนี้นะมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่าสิก็บ่ได้มาหาดนแล้วดีดีดีเห็นเห็นแบบเห็นเครือเก่ามันนะทุกคนจื้อเครือเก่ามันเนาะเฮาจื้อแล้วเฮาก็มาเก็บตลอดเด้นี่อ้าแต่ว่าบ่อยากหลายนะทุกคนแต่ก็เอาพอได้อยู่พอบรรเทาไปเฮาก็ถ้าบ่มีหลายถ้ามีหลายก็เอาไปยี้เด้อทุกคนเด้อไปยี้ไปย่องเนาะ ไปขยี้เอาน้ำมัน นี่ทุกคนอันนี้ก็คือใบยานางเนาะ จะได้หน่อยเดียว หน่อยเดียวก็ได้นะทุกคนดีกว่าบ่มีอันใส่อ๋อทุกคน สีลืมเห็น นี่ อ่าทุกคน ถือว่าหลายเติบได้นี่ได้นี่เห็นบ่นี่แม่เบิดเบิดนี่คือมันนี่ ว้าวว้าวว้าวเก็บเอาแล้วแหละ เก็บเอาแล้วกันทุกคนถ้าว่าดูนะทุกคนเอาน้ำมาหดให้มันเนาะอันนี้คือแบบ <laughs> ป่าให้มันแบบธรรมชาติเลยโอ้ยาวเติบได้อู้ทุกคนนี่ โอ้ my god โอ้โห อืมพอได้นี่ทุกคนเลย พอแล้วสำนึกอะฮะปอง ฮะทุกคน โอ้คักแท้เว้ย เบิ่งกันเด้อทุกคนสีสีหาให้มันหลายกว่านี้เด้อ นี่ทุกคนฮูดเอาเลย ปอ <laughs> อืมทุกคน อ่านี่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 อ่าทุกคนนี่อยู่นี่ก็มีโอ้อันนี้ตัวน้อยเด้อนี่ โอ้มันอยู่ดินไปแล้วนี่ดินี่ทุกคนนี่แมนเบิดเบิดนี่ อ่า โอ้ยขาดแล้ว ว้าวว้าวว้าวได้แล้วทุกคน อือหือ โอ้มันก็พอเก่งแล้วนี่นี่ พอเอาไปตับแล้วนี่ ไปทุกคนหาเบิ่งอีกเพราะว่าสีก็คุ้นๆได้แบบเครือนะแบบเครือเก่ามัน ทางในนี่ <laughs> หกแต่ได้ทุกคน เพราะว่าบ่ได้มาอันนั้นมาอ้าทุกคนมึงไม่หางามแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวหัง สีขึ้นก็เด้อสีปีนขึ้นก็เด้อ ไปทุกคน เอามาขึ้นหัวกันเลยสีเห็นแล้วอยู่แต่ผม ทุกคนตอนนี้สีก็ได้ข้ามหัวมาแล้วสีเห็นป้องงามเลยทุกคน โอ้ยแม่เครือตัวนี้งามเลยแม่ แม่บอกแม่เออ ทุกคนตอนนี้ก็คืออีแม่เพิ่นก็ได้ไปหาน้ำสีเนาะเพิ่นว่าพ่อแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าสีแม่เห็นทุกคน ว้า โอ้ย งามทุกคน มามาเบิ่งนำกัน นี่ นี่ทุกคน งามอีหลีทุกคนมึงไว้ในยอดนี่อ้อยงามกระดากระโดบาทนี่ นี่แมนเบิร์ดเบิร์ดทุกคนนี่อ้อดิทางลงมีได้เด้ อ้อทุกคนถ้าว่าสีมีเวลานี่เนาะสีสีมาเฮ็ดคุดแบบให้มันแบบเป็นขุมเป็นขุมแล้วก็เอาไม้มาซักขึ้นเนาะคุณให้มันแบบอ่ามีบอนนั้นไม่อย่างว่าทุกคน มีบอนให้มันอยู่ค่ะนะอันนี้ก็คือมันอยู่ตามธรรมชาติเลยนี่อ๋อหลายเติบเลยทุกคนเลย สีสีอ้าเดี๋ยวนี้นี่ นี่ ยานางแล้วบ่ทุกคนเนี่ย เออสองสามเงาพอได้ทุกคนเฮ้ย สีกับสีไว้มันอยู่บนนี้เลยคนมีแต่มื้อหน้าสีมีเวลาแหละสีสีอันมาเฮ็ดแบบอัน บ่อนให้มันอยู่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือมันอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็จากนั้นเราก็รดน้ำให้มันนะทุกคนมันก็สิได้กินตลอดปีเนาะ บรรยากาศทุกคนก็คือแบบ ยังบ่ได้มีเวลามาอนามัยมันเลยทุกคนเลย บัดสิมีเวลาพู้นแหละ ตอนนี้ก็คืออีแม่เพิ่นก็เก็บได้แล้วเนาะ ก็น่าจะพอแล้วกับของเก่าที่สี ไปเฮาก็สิได้ปีนหัวทุกคนเบิ่งหักแล้วสิเฮ็ดหักเอง นี่อันนี้ก็พอได้ทุกคนไปทุกคน let's go ทุกคนมาข้ามหัวกันเลยมาเบิ่งกันว่าสิสิข้ามได้หรือเปล่าเนาะ ยานดิยานแบบมันหักนะ อ้าย ทุกคน ข้ามบ่ได้ก็ต้องได้อ้าย อ้าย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  อ้ายมึงนี่นี่ สสีเฮ็ดหักตาเลยพอหาเลยมันเอาไว้คือเก้าหัวกะหาน เนียนได้ทุกคนเนียนคือเก้าไปทุกคน อยู่นะก็มันก็มีมีขวนะทุกคน ขวแบบทางเนี่ยก็คือแบบเส้นทางแบบเขาบ่เที่ยวแล้วมันเป็นเส้นทางเก่าทุกคนเลย ตอนสมัยตะกี้ฮานาสีก็คือแบบทางผ่านเลยเนาะทางผ่านระหว่างหมู่หมู่บ้านเลยทุกคนแต่ว่า มาปีนี้มาปีกายนี้เพิ่นเฮ็ดทางใหม่ทางอยู่พูนแหละ เขาก็เที่ยวไปทางพูทุกคนเลยทางนี้ก็คือแบบบ่มีไผเที่ยวเนาะนอกจากว่าเขาแบบมาเฮือนเขาแบบนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวสิจะล้างแล้วก็เอาไปตำกับข้าวเบื่อเนาะตอนนี้ก็คือสวยแล้วแต่พ่อยังพันมาได้ตอนนี้ได้ สิบเอ็ดโมงผู้แหละเพิ่นมาค่ะ บรรยากาศลมบ่อยๆทุกคนเบิ่งสังเกตเบิ่ง แดดร้อนมาก <laughs> ทุกคน นี่ นี่แม่ก็ได้หลายเติบได้นี่ มาโฮมเดี๋ยวเลยทุกคน ไปเดี๋ยวสิจะล้างก่อน นี่ทุกคน ได้หลายแท้เนาะ อ้าสามสิกินตะกี้สีว่าสีบ่มีเลยไร หาอยู่ใส่ได้วะ ที่แท้มันก็มีอยู่ หาจากธรรมชาติทุกคนแบบ มันแบบมันป่งตามธรรมชาติเลยได้สิบ่ได้ปลูกได้ทุกคนเลยแบบดินมันก็ยังงามอยู่เนาะ มีแต่ว่าถ้าสิมีเวลาแล้วสิสิปรับปรุงเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮ็ดค้างให้มันให้มันแบบจับขึ้นนะนะสิอันเห็นอยู่เฮือน อยู่เฮือนป้าทุกคนอยู่ท่าแขกสิเคยไปอันลิ้นนะเพิ่นเด้ไปลิ้นไปนอนแล้วป้าเพิ่นว่าอันสิไปเอาไปอันใบยะนางอยู่หลังหลังเฮือนค่ะสิไปเบิ่งทุกคน จนแบบเป็นหัวเป็นห้าวแล้วแบบอ๋อถ้าขายก็คือสิได้หลายอยู่นะโอ้สิบ่คิดเลยว่ามันมันสิแบบมันสิป่งได้หลายปานนั้นนะ เขาเฮ็ดค้างให้มันเด้แล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วก็เรื่อยเรื่อยไปแล้วก็ เป็นใบเป็นนี้ออกมางามทุกคน เพราะว่ายาหน้าเขาก็กินตลอดอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะถ้าปลูกไว้ก็บ่เสียหายปลูกขายก็ได้เงิน <laughs> อาหลี แต่ว่ามันก็ราคาราคามันก็สิบ่แพงนะทุกคนประมาณถุงถุงหนึ่งกับถุงละพันถุงสองพันแบบนี้นะ แต่ถ้า ถ้ามีหลายก็มันก็บวกไปหลายพอได้ลดรายจ่ายของเฮาเนาะ ถ้าเบิ่งนี่แหละถ้าสิมีเวลาสิสิไปจัดการเท่านั้นมันหกอีก บ่มีใครดูแลเด้ ป่ะทุกคน สิสิบ่ได้ยี้นะเพราะว่ามันก็ไปหลายพี่ลึก ถ้ามันหลายแล้วเฮาก็จังได้ยี้เอาเนาะและอีกอย่างสิก็บ่อยากยี้ทุกคนเพราะว่ามันเฮ็ดให้มือเฮาดำมันสิแบบมันมีคราบนะคราบติดมือเฮา ป่ะทุกคนไปตำกันเลย สิบโมงเลยเออสิบเอ็ดโมงเลยทุกคนตอนนี้ค่ะมามาเริ่มเสียงกันเลยทุกคนนี่อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือข้าวเบื่อทุกคนข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็คือข้าวหมาเลยทุกคนว่าเขาเอามานึ่งข้าวอะไรจากนั้นก็มาตำมะเขือทุกคนโอ้มะเขือดิบบ่มีเนาะ ใส่กระหมากว่า หนึ่งหมากสองหมาก สาม สี่ห้า
หกมากก็
หก เจ็ด <laughs> เจ็ดทุกคนจากนั้นเราก็ใส่ แป้งนัวคือเก่าใส่ในใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายสิก็เลยใส่ ใส่หน่อยก็พอนะทุกคนนะ <laughs> หลายเติบแล้วเกลือเกลืออีกความใส่ทุกคนเพราะว่าให้ยังสีใส่ปลาแดกอีกนะ พอบ่เห็นครบเลย มาทุกคนมาตัดด้วยกันเลยโอ้ เออเด้ยานางทางหลังทุกคนสิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือยานางด้วยทุกคนเด้อ ใส่ลงไปเลยทุกคน ปกติหาเพิ่นสิจีกเอาอันนี้ออกทุกคนนี่ แต่ว่าบ่ทันแล้วตอนนี้แม่อยากกินข้าวสิก็อยากคือกันเพราะว่ามื้อเช้านี้ยังบ่ได้กินเลย ใส่เลยทุกคน ว้าวทุกคนประตูอัดเองอีกแล้ว ไปไขก่อนทุกคน มันสีแรกเลยทุกคน ตำเลยทุกคน ตำโดนเติมได้ตัดเพื่อมันสีแรกดี ตำไปเลย เรียบร้อยแล้วนี่มันก็จะเป็นกากอันนี้ทุกคนเดี๋ยวสิจะเอาอ่าน้ำต้มเนาะน้ำต้มก็คืออ่าน้ำอยู่ในอ่าหม้อต้มหน่อเข็มห่อเลยทุกคนเอามาใส่นี่แล้วก็จากนั้นเขาก็ตองเนาะตองเพราะว่ายานแบบอัน มันเป็นใยเด้อทุกคนใยมันอยู่ใน อ่ายานางนะเขาก็ตองตองออก แล้วก็จากนั้นเขาก็เอาปลาแดกลงไปเลยทุกคนแล้วก็ป้าไว้ป้าไว้ถ้าข้าวเบื่อซุกข้าวเบื่อซุกแล้วเขาก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจังใดแล้วก็จากนั้นก็เอาผักอีตู่ลงไปทุกคน แล้วก็เซตเป็นที่เรียบร้อย แกง แกงหน่อ หน่อเข็มหน่อเหลาแล้วก็หน่อไม้ทุกคนสามอย่าง ไปทุกคน
เท่าไหร่ มึงแชทถามมันบ่ เป็นไง ไปบ่
ปลาแดกตุ้งๆเลย และตอนนี้แกงข้าวก็ใกล้สิสำเร็จแล้ว มา ใส่ผักอีตูลงไปเลยทุกคน ใส่ลงไปเลย อืม ไปทุกคนมาป่งกันเลย มาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำกันเด้อ แกงหน่อไม้แกงหน่อเหล้าแกงเข็มป้อสามอย่างเลยทุกคนในหม้อเดียวกันมาเด้อ กันเด้อแกงสติกาเซ็ตไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ทุกคน น่ากินมากคือแบบตอนนี้คืออยากกินข้าวแห้งเดือน เมื่อเช้านี่ก็บ่ได้พาได้กินข้าวเลยได้ อืม ป้าติโททุกคน คือแกงหน่อไม้เลยนะ มาเด้อเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆเลย อืม ทุกคน มาเด้อแกงฮ้อนๆสสีก็ฮ้อนตอนนี้ไปทุกคน let's go โอนมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แกงสามชนิดทุกคนยอดเข็มยอดนอเหลา หน่อไม้หลายอย่างทุกคนมาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำกันเด้อโอ้ยบรรยากาศแบบฮ้อนฮ้อนตอนนี้เนาะ ข้าวอีแม่แล้วก็น้องทรายนะ <laughs> มาเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อกินต่อ
อืมเอาเลยมือลองมึงค่ะ ลองซิมึงอยากกินข้าวเลยตอนนี้
สองโมงอ่ะ
ตอนนี้พ่อยังไปมาเลยเด้อทุกคนเลย อีเต้ก็ฮ้องเงียวเงียวอยู่ หน่อไม้ได้คนกินโอ้เป็นไง แซ่บบ่
ครับ
แซ่บโอ้อยากกินข้าวเลยทุกคนอีแม่นำ บรรยากาศตอนเที่ยงทุกคนมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ อ๋อ เป็นตาแซ่บดีเนาะ